สวัสดีครับผมชาปปี้และนี่คือ Social What นะครับมีเรื่องราวเป็นกระแสและเป็นที่พูดถึงมากๆครับสำหรับเรื่องราวของกัญชาไทยครับนักปลูกพากันแชร์ปลดล็อกปุ๊บโตเป็นต้นปั๊บคือการเปิดให้ลงทะเบียนจดแจ้งอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับสำหรับกัญชากัญชงนะครับในประเทศไทยสามารถปลูกได้อย่างเสรีเพียงแค่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ปลูกกันเท่านั้นเรียกได้ว่าปลดล็อกอย่างเป็นทางการครับผมงานนี้ทำเอาบรรดานักปลูกเสรีตื่นเต้นกันไม่น้อยเลยทีเดียวเห็นได้จากคอมเมนต์ในโพสต์ของหมอแล็บแพนด้านะครับที่แชร์ข่าวปลดล็อกกัญชาพร้อมแคปชั่นว่าให้ปลูกปุ๊บโตปั๊บ <laughs> ชาวแฮชแท็กศรีสะเกษเฮรัฐปลดล็อกกัญชงกัญชาปลูกได้เสรีรีบย้ายจากหัวไร่ปลายนาเข้ามาปลูกในบ้านทันทีเน้นนำมาต้มเป็นยา โดยโพสต์ดังกล่าวนะครับทำให้ผู้คนนะครับเข้ามาอวดต้นภาพกัญชาของตัวเองที่ต่างบอกกันว่าเพิ่งปลูกเมื่อคืนโดยดูจากแต่ละภาพแล้วรู้เลยว่าพืชชนิดนี้โตไวมากนะครับเชื่อได้เลยว่าเพิ่งปลูกกันจริงๆสงสัยจะต้องไปถามเคล็ดลับการปลูกซะแล้วอย่างรูปนี้นะครับก็บอกว่าปุ๋ยดีค่ะ <laughs> โตไปขึ้นกำแพงบ้านเลยนะครับผมปลูกเมื่อคืนตอนตีหนึ่งครับ เต็มรั้วเลยผิดแล้วปลดล็อกปุ๊บโตปั๊บสมุนไพรโตไวปานวอกค่ะได้ออกมาเจอโรคภายนอกสักทีนะลูกอันนี้จะท่วมหลังคาคอกวัวละปลูกเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนครับเช้ามาออกดอกเลยครับโอ้โห เพิ่งปลูกเมื่อเช้าค่ะไม่เคยฟังเรื่องถั่ววิเศษกันเหรือคะจากที่แม่หาอะไรคุมไว้กันตำรวจตอนนี้เปิดผ้าคลุมออกแถมสั่งมาปลูกเป็นอีกสิบต้นแม่ผู้มาก่อนการโอ้โหปลูกเมื่อคืนเช้านี้ได้เก็บผลผลิตโอ้โหไม่ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆอีกแล้วนะโอ้โหนี่เต็มท้ายกระบะเลยครับโอ้โห เป็นเป็นโรงเรือนเลยว่ะก็เพิ่งปลูกตอนตีห้าขอบคุณนะครับข้อมูลจากเพจของหมอแล็บแพนด้านะครับก็ไปดูคอมเมนต์นะครับหรือว่ารูปภาพต่างๆได้นะครับจากเพจของหมอแล็บแพนด้านะครับโดยการแจ้งเรื่องการปลูกกัญชานะครับสามารถทำได้โดยผ่านทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันนะครับเริ่มได้แล้ววันนี้นะครับปลูกได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเพียงแต่จดแจ้งเท่านั้นนะครับอย.อำนวยความสะดวกผ่านแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ปลูกกันหลังจากที่มีประกาศนะครับให้กัญชากัญชงไม่เป็นยาเสพติดประเภทห้า ยกเว้นสารสกัดที่มี ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสอง ทำให้ประชาชนสามารถปลูกได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเพียงจดแจ้งเท่านั้นเพียงสามขั้นตอน หนึ่งนะครับลงทะเบียน สอง จดแจ้งตามวัตถุประสงค์ สาม รับเอกสารจดแจ้งอิเล็กทรอนิกส์ครับถ้าอยากรู้ข้อมูลนะครับก็เข้าเว็บไซต์นะครับหรือว่าแอปพลิเคชันนะครับที่ทางอย.นะครับได้เปิดให้ลงทะเบียนนะครับแต่บอกว่าลงทะเบียนกันไม่ได้อย่างอื้อซ่ากันเลยทีเดียวนะครับโดยจากยอดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันล่าสุดนะครับมีคนดาวน์โหลดกว่า ห้าหมื่น ครั้งครับและมีลงทะเบียนไปแล้วกว่า หนึ่งแสน ราย มีแอปพลิเคชันด้วย
บอกเลยแม่งลงทะเบียนโคตรยากเลย
<laughs> ลงไปแล้วเหรอ
รอแอปพูฟอยู่
อ๋อก็ก็รอตรวจสอบและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของการปลดล็อกกัญชงกัญชานะครับว่าสามารถลงทะเบียนคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปครับสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย